สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด Bandicam อันนั้นผมไม่เอาแล้ว มัน มันยังไงไม่รู้อะเข้า Google เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Bandicam นะครับแล้วเราก็เข้าอันแรกนะครับ แล้วเข้าอันแรกนะครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดสีฟ้าๆตรงนี้นะครับแล้วเราก็รอมัน รอถ้าเรากด กดตรงดาวน์โหลดข้างบนแล้วให้เรากด Bandicam ตรงนี้นะครับต่อไปก็ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ฝนตกอ่ะ นี่มันจะขึ้นมาอย่างนี้ ให้เราเลือกกดเป็นจุดจุดอะ กดให้จุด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  และให้เราค้นหา ให้เราเซฟ นะครับ ให้เราเซฟไว้ที่ไหนก็ได้ นี่มา กดเซฟนะครับ กดเริ่มดาวน์โหลด เราก็จะได้แฟ้มมา เป็นแบบนี้นะครับ เขียนว่า Bandicam แล้วเราก็จะได้ไอคอนมาแบบนี้ นี่ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ในแบบนี้ ให้เราคลิกเข้าไป มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราอัดเสร็จไว้แล้วนะครับ ให้เรากดเปิด แล้วเราก็จะเห็น อันนี้นะครับในนี้ ที่เราอัดเอาไว้ ถ้าตรงนี้จะอัดในเกม อันนี้จะอัดใน ในหน้าจอแบบ แบบไม่ได้อัดในเกมอ่ะ นี่ ถ้าเราไอ้นี่ เข้ามาแล้วกดวิดีโอ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ มันจะไม่เห็นเมาส์ เนี่ย มันจะไม่เห็นเมาส์เลย ให้เรากดติ๊กออก ถ้าเราจะถ่าย คุณจะตั้ง F อะไรของคุณก็ได้นะครับ แต่ผมจะตั้ง เอฟ เก้า เพราะผมชอบ มันเป็นแบบนี้แล้วก็กดติ๊กออก แล้วกดเปิดเสียงชัตเตอร์ ถ้าเรามีไมค์แล้วเราจะพูด แล้วกดเปิดเสียงชัตเตอร์ ถ้าเราไม่มีไมค์เราก็ไม่ต้องกด แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ เอ้ย เดี๋ยวบอก ลืม ลืมบอก อันนี้นะครับ ถ้าเราอยากทำให้มันเกินสิบนาที ให้เราไปสมัครในนี้ได้นะครับ ลงทะเบียน สมัครไงมันไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้สมัครยังไง <laughs> แค่นี้ก็จบการดาวน์โหลด แล้วก็สอนใช้ Bandicam นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย